สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับผมวันนี้ผมก็มี add-on ที่มีชื่อว่า Elemental Sword นะครับ ซึ่ง add-on นี้นะครับก็จะเป็นดาบที่จะสามารถใช้ skill ของแต่ละดาบนั้นได้นะครับ ซึ่งมีหลายธาตุมากนะครับ ตามที่คุณผู้ชมเห็นทางหน้าจอเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำดูนะครับ ว่าจะมีแต่ละดาบเนี่ยนะครับจะมีพลังอะไรกันบ้างนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดปุ่มรูปกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนั่นเองนะครับโอเคนะครับ มันก็จะมีนะครับอันเนี้ยนะครับมันจะเป็นกล่องนะครับ เอาไว้สำหรับการแลกดาบนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะมาสอนครับนะครับ หลังที่ผมพาดูดาบเสร็จนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเซตแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีแบบไหนกันบ้างนะครับไปเราเอามาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น Black Hole Blade นะครับ โอเค Black Hole เนี่ยนะครับน่าจะเป็นแบบพวกหลุมดำอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ โอเคครับผม นี่ความใหญ่ของมันก็โคตรยักษ์เลยนะครับ โอเค ดาบแรกนะครับ Black Hole โอ้โห โห <laughs> ไปหมดเลย ไปหมดเลย โคตรจัด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองตีธรรมดาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดทีนะครับ damage บวกสิบสองนะครับดาบนี้นะครับสับ Black Hole นะครับ โอเคนะครับ เราเก็บมันไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปครับผม ที่ทิ้งขยะของเรานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น Blood Fury นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเลือดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูแล้วกัน ลุย อ๋อ นี่ครับ สามารถใช้งานได้แล้วครับ คือจะมีสถานะติด ถ้าเราใช้งานนะครับ พอเราตีปุ๊บเนี่ย สังเกตนะครับ จะมีเลือดไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเราลองตีกระต่ายดูแล้วกันนี่ครับ จะมีเลือดตกเห็นปะนี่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 ปกตินะครับ มันจะไม่มีนะฮะ แต่พอใช้ดาบอันนี้นะครับ จะมีเลือดตกประมาณนี้นะครับ พอเราใช้ปุ๊บเนี่ย ก็จะมี buff นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับ ลองตีดู นี่ทีเดียวเลย แต่พวก พวกนี้นะครับ ตีหลายทีกว่าจะตายนะครับ damage สิบสามนะ อุ้ยถือว่าแรง ถือว่าแรง ดาบอันนี้นะครับ ดาบเลือดนั่นเองนะครับ ผมขอเรียกว่าดาบเลือดแล้วกัน ไปครับผม ต่อไปนะครับ Bone อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นดาบกระดูกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ดาบโคตรเจ๋ง ดาบนี้เนี่ยสามารถเรียก เอ่อ โครงกระดูกมาช่วยเราตีได้นะ มาช่วยตี ตีไม่ได้ ติดรั้ว เจ๋ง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 เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะว่า damage เท่าไหร่ครับ damage สิบเอ็ดนะครับ หก เจ็ด ประมาณเจ็ดทีตายนะครับโอเคถือว่าเป็นดาบที่โหดมาก สามารถ summon ได้ด้วยเดี๋ยวลองเจ้าวัวตัวนี้ดูนะครับ นี่ทุกคน <laughs> เจ๋งจัด นะครับเอามาตีพวกสิ่งมีชีวิตอะไรนี้ได้เลยนะ สำหรับดาบกระดูกนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมเป็น Energy Blade นะครับผมนี่นะครับ Energy Blade เรามาลองใช้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ หุย โห คือดาบนี้นะครับจะไม่มีสถานะอะไรนะครับแต่ตอนตีเนี่ยสังเกตดูนะครับ นี่จะตีได้สองตัวนะครับ นี่เห็นปะ นี่ครับ มันตีได้สองตัวเว้ยนี่ครับ อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดาบนี้เจ๋ง นี่ครับดาบนี้มันจะตีได้แบบเอ่อสองตัวนะครับอย่างเช่นคุณตีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะโดนอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโหดจัด โอเคผมวางใหม่โอเคครับต่อมานะครับจะเป็นดาบไฟนั่นเองนะครับผมนี่นะเรามาลองใช้ดูนะครับว่าดาบไฟเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ หุย หุยยังเอายังเอา สามารถแบบยิงพลังไฟได้นะครับแต่ยิงยิงให้ดูนะครับ นี่ คือมันจะยิงแบบยาวตรงไปเลยทุกคนโอ้โหโคตรยาว <laughs> ยาวถึงนี่เลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้กับเจ้าแมวตัวนั้นดูว่าถึงหรือเปล่านะครับ โอ้ยถึงว่ะ โอ้โหถึงถึงถึง ยาวถึงนี่เลย เกือบไหม้เกือบไหม้กล่องผมยาวจริงยาวจริง นะครับดาบไฟถือว่าใช้ได้เลยทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง นะครับ สุดยอดเดี๋ยวเราลองตีดูนะครับว่าจะติดไฟหรือเปล่านะครับ วิตีก็ติดไฟทุกคน นี่ครับตีก็ติดไฟด้วยนะฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ดาบนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนไม้คทานะครับมันชื่อว่ากาแล็กเซีย นะครับอ่ะมาลองดูนะครับว่าคาถาอันนี้เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะครับไปลุย อ๋อสามารถยิงพลังออกมาได้นะครับพลังสีม่วง นี่ อุ้ย อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ คือกดค้างได้เลยทุกคน นี่ครับ คือกดค้างได้เลย อันนี้ใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง นี่นะครับโอ้ damage เท่าไหร่ครับ damage สามนะครับอันนี้คือไม่เน้นตีนะครับเน้นปล่อยพลังนั่นเองนะครับอ่าเน้นปล่อยพลัง อย่า ขอตัวนี้มา รู้สึกว่ามันหนีผมออกไปแล้วนะครับหนีผมออกไปหมดละ เดี๋ยวผมมาดูแพนด้าตัวนั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อืม เรียบร้อย โดนยิงไปดิ โอเค มา ต่อมานะครับ เป็น Gravity นะครับผม เฮ้ย Gravity ว่ะ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบไร้แรงโน้มถ่วงนะครับ นี่ Gravity ลองใช้ดูครับผม หุย หู พลังของ Gravity นะทุกคน ถ้าตีปุ๊บก็จะลอยขึ้นไปนะครับ นะ นี่ นี่ครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้ผมชอบเลย มาดูครับผม พลังแห่งดาบ Gravity นี่ อือหือ เอาเรื่อง เอาเรื่อง <laughs> ยังเอา ยังเอา โอเคครับ ต่อมาเนี่ยจะจะเป็นดาบของน้ำแข็งนะครับ มาลองดูว่าดาบน้ำแข็งจะเป็นยังไงนะครับ หุย อ๋อ ปล่อยพลังน้ำแข็งได้ <laughs> เจ๋งจัด แต่ตีก็จะไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ แต่พอเราใช้พลังนะครับ นี่ จะสามารถยิงน้ำแข็งออกไปได้นะครับ โอเค ถือว่าก็โหดอยู่ดาบนี้ แต่ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดาบลาวากันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปครับ ดาบลาวานะครับผม ลุย โอ้โห โอ้โห ยังเอา นี่คือดาบลาวาทุกคน นะครับ เหมือนจะเสกเป็นแบบ แมกมาป่ะ นะครับ ออกมาเป็นวงกลมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองตีดูนะครับ พอตีเนี่ยก็จะติดไฟด้วยนะครับทุกคน โอ้ย แต่ แต่ผมมองว่าอันนี้แบบเจ๋งเลยอะ เดี๋ยวเราลองใช้กับพวกนี้ดูนะฮะ แบบเป็นวงกลมเลยนะครับ โอเค พลังแห่งดาบลาวา อืม ยอดนะครับ นี่คือพลังแห่งดาบลาวานั่นเองนะครับ ไป ตกลาวาไปซะ โอเคนะครับ เซตสุดท้ายนะครับ ก่อนผมจะไปสอนการคราฟของนะครับผม มา มาดูนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบของสายฟ้านั่นเอง เรามาลองดูว่าดาบสายฟ้าเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่คือดาบสายฟ้า แต่เราลองใช้ดูนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหน โอ้โห ก็คือจะมีสายฟ้าตกลงมาจากฟ้านะครับ ลองตีดูดิ อุ้ย ตีเป็นแบบนี้ด้วยนะ นี่ครับ เป็นไฟช็อตเลย ว้าว เราลองเป็น creeper ดูไหม อ่ะ แต่ลองดู creeper นะครับ ถ้าลองตีครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับ อือเรียบร้อยนะครับ กลายเป็น creeper อีกแบบหนึ่งเลย นี่นะครับ นี่คือดาบสายฟ้านั่นเองนะครับไปมาดูดาบอื่นกันดีกว่า โอเคนะครับ ดาบต่อไปเนี่ยครับ เหมือนจะเป็นธาตุของแบบโลกธาตุดินอะไรเงี้ยนะครับ แบบพวกพืชพวกเอ่อธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ creeper กลุ่มนี้ดู มาดูกันครับผม เฮ้ย เหมือนจะเจ๋งเจ๋งเจ๋งเหมือนจะมีใบไม้แบบพวกรากไม้รากพืชอะไรสักอย่างออกมาจากดินนะครับ ว้าว เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ตีไม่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 เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ต้องใช้แบบ skill ของมันนะครับ นี่ครับ มันจะมีรากไม้ออกมาเห็นปะเออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเค ต่อไปครับเป็น Shadow Blade นะครับ อ๋อ พอใช้แล้วเนี่ย ก็เราจะหายตัวได้นะครับ นี่หายตัววิ่งเร็วได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค เจ๋งเจ๋งเป็นดาบสั้นๆนะครับ ไม่ใหญ่มากเล็กๆนะครับ นี่ เดี๋ยวลองตีดูว่าจะแรงขนาดไหนนะ damage แค่แปดเอง ตัวที่มันยังไม่ตาย โอเคครับ ก็ไม่ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ ต่อไปนะครับจะเป็น Void Sword นะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ดาบเล่มนี้ อ่า สามารถปาดาบออกไปได้ทุกคน จะติดไฟด้วย พอเราตีเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอเราปาออกไปเนี่ยนะครับ จะเกิดอาการติดไฟนะครับ ดาบนี้ปาได้ โอ้ปาได้รัวๆเลย <laughs> ดีดีเจ๋งเจ๋งเจ๋งเป็นสีม่วงด้วยนะ นี่ครับ ก็จะใช้วิธีการปาแบบนี้นะฮะ ปาแล้วมันจะไม่กลับมาด้วยนะครับ ปาแล้วคือไปแล้วไปเลยนะ แต่เราปาได้รัวๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายเป็น Water Blade นะครับ หรือดาบแห่งน้ำนั่นเองนะครับ ดาบแห่งน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ ก็จะมีพลังแห่งน้ำออกมานะครับ นี่ นี่ครับ เรากะได้เลย กะระยะได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้มัน <laughs> ไปเป็น damage ตรงไหนนะ นี่ครับ ว้าว เจ๋งเจ๋งอ่า สุดยอดไหมล่ะ ผมบอกเลยสุดยอดจริงๆ โอเค นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ สับดาบที่ผมโชว์ไปนะครับผม โอเค ต่อมาเลยเนี่ย วิธีการ craft ดาบ หรือวิธีการหาดาบเนี่ย มันหายังไงนะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่า เราไม่สามารถ craft ดาบได้นะครับ ซึ่งเราต้องจะต้องแลกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะแลกได้เนี่ยนะครับ เราต้องไปหาของตามนี้มาก่อนนะครับ อ่า หาของตามนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อมา craft เป็นไอ้ดวงตาอันนี้นะครับ ดวงตาสีแดงอันเนี้ยนะครับ อ่า พอเรา craft เสร็จปุ๊บนะครับ เราได้ดวงตานี้มาปุ๊บ อ่า ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เราไปหาของตามนี้มาด้วยนะครับ นี่ตามที่ผมเรียงไว้เลยนะครับ ตามที่ผมเรียงไว้เลยนะครับ อ่ะ ปึ๊บนะครับ มาครับ ตามผมได้เลยนะครับ นี่ โอเค เปิบอ่ะนะครับ มันก็จะได้เจ้ากล่องนี้มานะครับ เราเอามาวางนะครับผม พอเรามาวางเนี่ยนะครับ มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ ให้เราเอาเจ้าดวงตาเนี่ย คลิกหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ เหมือนเป็นแบบแท่งอัญเชิญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีดาบให้เราได้แลกนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถมาแลกได้นะครับ ในโหมดเอาชีวิตรอดเนาะ นี่ครับผม ซึ่งผมบอกไว้ก่อนแล้วว่า อ่า แอดออนนี้นะครับ สามารถเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้นั่นเองนะครับ คุณก็สามารถไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดาบ Elemental Sword นะครับผม สำหรับใครชอบผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ